ครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับรบกวนหลวงพ่อชี้แจงกรณีประเด็นที่ญาติโยมเนี่ยเขามี ข้อสงสัยหรือการโต้แย้งอะไรบางอย่าง
เจริญพร
ครับ
อ๋อประเด็นที่ข่าวออกใช่ไหม
ครับ
ในที่ข่าวออกประเด็นในเรื่องของที่เขาได้ฟ้องร้อง เอ่อมาเกี่ยวกับเรื่องของอาตมานั้น ทางคณะสงฆ์และอาตมาก็ได้ทำการชี้แจงไปแล้ว
ครับ
นะในเครือข้อกล่าวหาต่างๆอันนั้นเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ และส่วนมาช่วงหลังนี้ก็ยังมีการร้องเรียนอีกโดยการออกสื่ออะไรต่างๆและทางคณะสงฆ์ก็ได้ทำการ
ครับ
เข้าสู่กระบวนการเพื่อที่จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ตามที่ผู้กล่าวหาก็ได้ร้องเรียนมาคณะสงฆ์ก็ยอมกระทั่งตัวอาตมาก็เข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ขณะนี้คณะสงฆ์กำลังทำดำเนินการอยู่ ในการตรวจสอบ
ครับ
ส่วนเรื่องประเด็นของโยมนั้น เอ่อทางอาตมาก็ได้ทำการ พักงานตั้งแต่เรื่องเกิดขึ้นโยมก็ไม่ได้เข้ามาทำงานเลย
โยมศรีกาพาน
ใช่ใช่ศรีกานะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์มาช่วยงานที่วัด
เดิมทีเนี่ย เป็นยังไงมาก่อนก่อนจะมาเป็นลูกศิษย์วัด
อโยก็ทำงานอยู่ ที โอ ที ทำงานอยู่ ที โอ ที
ครับ
แล้วก็เข้ามาวัด มาช่วยงานต่างๆในวัด ซึ่งอดีตเจ้าวาดท่านก็ เห็นท่านทำงานก็ได้ให้ เข้าสู่เป็นกรรมการวัด ในการทำงาน
ครับ
เชิญพร
ครับแล้วก็อยากให้หลวงพ่อสรุปเหตุการณ์เบื้องต้นที่กระแสข่าวออกไป อยากให้หลวงพ่อกล่าวนิด
เจริญพร อ๋อจากกระแสข่าวที่ออกมาเท่าที่อาตมาทราบ นะก็ว่า จากเรื่องของคุณโยมที่ข่าวก็ให้ว่าตัวพอ นั้นการทำงานของโยมนั้นทางคณะสงฆ์วัดหลวงพ่อก็ได้ทำการสั่งพักงาน หลังจาก เกิดเหตุการณ์ประท้วงการแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่
ครับ
ซึ่งการประท้วงก็เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
หลังจากนั้นโยมก็ไม่ได้เข้ามาช่วยงานวัดเลยแต่ได้มีหนังสือออกเป็นทางการพักงานคนโยมก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน และภาพที่ออกมาในในสื่อล่าสุดนั้นที่ว่าโยมยังเข้ามาวัดอยู่ซึ่งวันนั้นก็คือวันที่ สิบหก
ครับ
นะซึ่งโยมก็ได้เข้ามาทำ เอ่อเขาเรียกว่าทำสามีจิกรรมเป็นวันครูมาทำพร้อมกับคณะสงฆ์
มาปกติทั่วไป
คณะสงฆ์ ก็คือเข้ามาคือวันนั้นน่ะเขานัดกับพระสงฆ์ ในวัด
ครับ
ว่าจะมาไหว้ครูบาอาจารย์ ก็เลยมาทำเอ่อไหว้อาตมาพร้อมกับเอ่อพระครูอีกรูปหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ของพระ มาทำเอาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็มาทำเอ่อเรียกว่าสามีจิตกรรมไหว้ครูบาอาจารย์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในวันที่สิบหกมกราคม
ครับ
และหลังนั้นโยมก็ไม่ได้เข้ามาเลย
ตรงนี้ครับอยากให้หลวงพ่อ
เจริญพร
ฝาก บอกถึงญาติโยม กรณีดังกล่าว
อืม
ที่เกิดขึ้นครับ
ก็เจริญพรญาติโยมนะอาตมามีความบริสุทธิ์ใจ ตามที่เขาได้กล่าวหาว่า เอ่ออาบัติในขั้นสูงสุดนั้นอาตมา ไม่ได้ว่าบอกคุณคนก็คือไม่ได้เป็นความจริง จากข่าวอันนั้น
ก็คือว่ายืนยันเลยว่าหลวงพ่อไม่ได้มี
ใช่ใช่ เออ
ข้อเกี่ยวข้อง
ใช่
ทั้งในและนอก
ยังมีความบริสุทธิ์
ครับ
อาตมาบริสุทธิ์ในเรื่องของข้อที่กล่าวหาส่วนข้อในเรื่องตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินหรือเงินที่ว่าโยมไปออกป้ายแดงมาแล้วก็มี เอ่อคิดว่าทำนองเอาอาตมาเอาเงินไปให้โยมอันนั้นก็ไม่เป็นความจริง ก็จะเริ่มถอน
ครับ การหลวงพ่อครับ
ครับไป ครับไป